คำดีๆก่อน
ก็อยากจะสอบถามท่านสสจิรวุฒินะครับว่าเหตุผลที่ตัดสินใจ ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติมาเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย การเมืองเนี่ย ที่เราเดินมาก็ตั้งแต่ปี38ตั้งแต่เป็นสจ.จนมาเป็นสสอยู่ในธุรกิจอยู่ในการเมืองมาเกือบ30 ปีเต็ม ตามคุณพ่อตลอดแล้วก็ จากที่ใครก็มองว่าผมเป็นคนเสื้อแดง ผมเป็นคนรักประชาธิปไตย นะครับแล้วก็ทำงานกับท่านนายกทักษิณมาตลอด แต่วันที่ผมได้ออกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย เหตุผลง่ายๆ ก็คือมาลงการเมืองมาทำการเมืองระดับท้องถิ่นคืออบจ.โดยการที่ ไปขอผู้ใหญ่ว่าจะขอมาทำการเมืองท้องถิ่นเนื่องจากพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ส่ง การเมืองท้องถิ่นชลบุรีคืออบจ.ก็ไปขอแล้วก็ลาออกเนื่องจากเราจะไปทำการเมืองท้องถิ่นกับพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งพรรคอนาคตใหม่เขาก็มีกติกาว่าถ้าจะมาทำงานร่วมกับเขาก็ต้องลาออกจากพรรคเก่ามาอยู่พรรคใหม่ก่อน นะครับก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็มาอยู่พรรค อนาคตใหม่พอดีพรรคอนาคตใหม่ก็ถูกยุบไปอีก ก็หมดสิทธิภาพก็ท่านธนาธรเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนั้นก็ในนามพรรคก้าวหน้าส่งอบจ.ไอ้สาเหตุที่การจะส่งอบจ.นี่เราก็อยากให้การเมืองชลบุรีเนี่ยมันถูกบริบทของชลบุรีอ่ะมันถูกปกครองถูกคุมมาจากตระกูลหนึ่งตระกูลหนึ่งของจังหวัดชลบุรีมานานซึ่งเราก็อยู่ในยุทธจักรนี้เราอยู่ตรงนี้เราก็เห็นว่ามันถูกปกคลุมถูกครอบครองมานานมันควรจะเปลี่ยนแปลงกันแล้วเพราะว่าเนื่องจาก ท่าน สมชายหรือท่านเปาะได้เสียชีวิตแล้วก็การเมืองมันก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลง มันก็ทำให้เราต้องการเปลี่ยนแปลงชลบุรีนี่คือบริบทหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงชลบุรีนะครับ จังหวะกับที่ผมผิดคาดหวังกับพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลเนี่ยสุดท้ายมาอบจ.ไม่สำเร็จพัทยาไม่สำเร็จ นะครับก็จะขอลงสสเขต3ในนามพรรคก้าวไกล ปรากฏในพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็มีกรรมการบริหารพรรคมีพนักงานจัดงานหา บุคลากรของพรรคนะครับปรากฏชื่อของเราส่งไปปรากฏก็ไม่รู้ว่าไปผิดอะไรหรือพลาดอะไรก็ไม่ได้ลงในนามของพรรคก้าวไกลชลบุรีเขต3เราก็เลยเมื่อผิดหวังจากนี้ปั๊บก็ขอจะกลับไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยซึ่งไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เก่าเราที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเราทำงานการเมืองเข้ามาตลอด ไปถึงปั๊บก็ได้ เอาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ป่ะน้องท่านนายกผู้ใหญ่น้องยศทักษิณเนี่ยแหละนะครับ เจดอเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณเป้าถ้าจะเล่นการเมืองถ้าจะลงพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ต้องไปขอท่านสนธยาเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้สนธยาเป็นคนจัด ที่ชลบุรีแล้ว จะต้องไปเจอท่านเยแดงก็บอกว่าถ้าจะเล่น ลงสสชลบุรีในนามพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ต้องให้ เป้าเนี่ยไปขอกับท่านสนธยา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเราเพิ่งแข่งกับอบจ.เข้ามาแล้วก็แข่งเมืองพัทยามาแล้วก็อยากให้คนอย่างผมไปขอสนธยาลงเขต3ชลบุรีเนี่ย ผมคิดแล้วว่าไม่ขอดีกว่าเสียศักดิ์ศรีก็กลับมานั่งกันอยู่ที่ สำนักงานสมาคมชาวไร่อ้อยเราเนี่ย แล้วก็บอกให้ทุกคนฟังว่างวดนี้เลือกตั้งการเมืองงวดหน้าเนี่ยตระกูลสิงห์ทองของชลบุรีคงจะไม่มีการได้ลงเลือกตั้งแล้วล่ะเพราะว่าเราอยู่สายประชาธิปไตยมานานถูกสายก้าวไกลก็ปฏิเสธถูกสายเพื่อไทยก็ปฏิเสธนะครับก็เลยมาคุยกับพวกกรรมการสมาคมหลายคนว่าคงไม่มีในเรื่องของงวดหน้าชลบุรีคงจะไม่มีตระกูลสิงห์ทองลงนะครับพอดีในกลุ่มที่คุยกันเนี่ย ก็มีหลายคนที่เขาเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นชนชายเนี่ยเขาก็โทรไปบอกท่านรัฐมนตรีสุชาติเลยว่า วันนี้พี่เป้าตระกูลสิงห์ทองก็ไม่ลงนะเนื่องจากพรรคก้าวไกลก็ไม่เอาพรรคเพื่อไทยก็ไม่เอาแต่ที่ไม่เอาเนี่ยไม่ใช่อะไรผมไม่ขอผมก็ไม่ขอนะเพราะผมถือว่าผมต้องลดตระกูลลดตัวเองไปขอกับพวกนี้ผมก็ไม่เอาสู้ไม่เล่นดีกว่ารัฐมนตรีเฮงก็เลยส่งญาติผมคนหนึ่ง ซึ่งเป็นระดับนายพลของชลบุรีเนี่ยมาคุยกับผม นะครับมาคุยกับผมเสร็จก็ผมก็ได้คุยกันแล้วก็สนทนาธรรมอยู่พักหนึ่งเขาก็เอาโทรศัพท์ โทรหารัฐมนตรีสุชาติตีเฮงเลยคุยกับผม เขาก็บอกพี่เป้า ลุงซุยเนี่ยเป็นนักการเมืองมา4 สมัย ทำการเมืองให้กับชลบุรีมาในเรื่องสายเกษตร ทุกครั้งที่ลุงซุยไปทำงานในสภาเนี่ยเกิดมีการอภิปรายหรือการพูดอะไรเนี่ยคำพูดครั้งแรกของซุยที่ขึ้นไปพูดจะพูดเรื่องอ้อยเรื่องมันอย่างเดียวซึ่งลุงซุยก็ทำเรื่องนี้มาตลอดไม่อยากให้เสีย ในเรื่องของเกษตรกรชลบุรีเลย4 สมัยเต็มๆแล้วเมื่อลุงซุยเลิกการเมืองพี่เป้าไปต่อยอดลุงซุยอีกสมัยหนึ่งพี่เป้าก็ไปทำหน้าที่ให้กับชาวเกษตรกรจังหวัดชลบุรีตลอด ไม่เสียหายอะไรเลยพี่เป้าไม่ได้เป็นสสพรรคเพื่อไทยยังให้พี่เป้าไปเป็นเลขารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ดูแลเรื่อง จำนำมันจำนำข้าวจำไรเสร็จแล้วก็ไปเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพี่เป้าก็มีบทบาทพี่เป้าก็ไม่เสียหายไม่มีเรื่องของคอร์รัปชันเลยเนี่ยพี่เป้าจะให้ตระกูลสิงห์ทองพี่เป้าเนี่ยหยุดจากการเมืองชลบุรีเหรอนี่คือเหตุผลหนึ่งที่สิงห์ทองต้องเป็นคู่กับชลบุรีไปเพราะเมืองชลบุรีจะเป็นเมืองเกษตรอยู่ส่วนหนึ่งนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งเหตุผลแรกที่จะต้องทำการเมืองต่อนะตระกูลสิงห์ทองอย่าหายไป ส่วนเหตุผลที่สองพี่เป้า ผมเนี่ยอยู่ชลบุรีเนี่ยผมสู้กับกลุ่มบ้านใหญ่เนี่ยอยู่คนเดียวเลยนะครับผมถูกบริบทถูก ง่ายอ่ะ ถูกรับปากถูกสัญญาแล้วก็เบี้ยวผมมาตลอด นะครับวันนี้ผมต้องมาสู้กับเขาเนี่ย ผมอยากให้พี่เป้ามาร่วมกันทำงานตรงนี้กับผม ซึ่งมันตรงกับ character ผมนะที่ผมจะเปลี่ยนคำว่า change ชลบุรี นะครับ ส่วนตัวกับผมก็สนธยากับตระกูลคุณปลื้มไม่มีอะไรแต่ก็ตั้งแต่กำนันเปาะคุมมา30 ปีจนกำนันเปาะเสียชีวิตจะมาตอนนี้ถ้าเราไม่ไปช่วยกันมันตีเฮงทำงานตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดกลุ่มคุณปลื้มเขากลับมาเนี่ยเขาต้องมาคุมชลบุรีอีก30 ปีหรือ20 ปีเนี่ยนะครับพวกที่เป็นคนที่ไม่ลงไม่ก้มหัวเขาหรือไม่ยินยอมเขาเนี่ยก็ไม่ต้องเล่นการเมืองหรือถูกกดขี่ตลอด นะครับก็นี่ทำเป็นเหตุผลที่ผมต้องกลับมาลงมติเฮงสู้กับสนธยามันมีแค่2เหตุผลเองครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ TOP News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย